สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินมาแจกแนวทางหวยรัฐบาลเนาะ หลายท่านนะคะ ก็ทักเข้ามาสอบถาม นะคะเยอะแยะมากมายเลยนะอันนี้เป็นโปรแกรมรวมโชคนะคะเพื่อนๆเนาะก็มีหลายสูตรหลายหวยอยู่ในนี้นะคะหากคุณชอบเอ่อเล่นหลายสูตรหลายหวยนะคะอยากจะซื้อแค่โปรแกรมเดียวนะแอดมินแนะนำโปรแกรมรวมโชคนะคะโปรแกรมอื่นๆนะคะต้องบอกก่อนนะว่าโปรแกรมอื่นๆคือโปรแกรมเอ่อเป็นโปรแกรมเฉพาะทางนะคะเนาะราคาก็จะแตกต่างกันไปนะคะเนาะอันนี้แอดมินก็ มีสำหรับใครที่แบบว่าโอ้เล่นหลายหวยนะไม่อยากซื้อหลายโปรแกรมนะคะแอดมินจะแนะนำโปรแกรมรวมโชคนะคะ เนาะเป็นโปรแกรมที่เราใช้มานานแล้วนะคะหลายท่านก็เป็นลูกค้าเก่าของแอดมินเนาะเราก็ใช้โปรแกรมนี้มาเนิ่นนานพอสมควรนะคะก็ อ่ะตอนนี้เนี่ยนะคะเราอยู่สูตรสามร้อยเก้าสิบหกนะคะ แอดมินยังไม่ได้อัปเดตให้ใครนะคะเพื่อนๆยังไม่ต้องทักเข้ามาสอบถามเนาะเดี๋ยวถ้าแอดมินว่างนะคะเดี๋ยวแอดมินจะอัปเดตให้นะคะช่วงนี้แอดมินไม่ค่อยสบายนะคะเนาะก็เอ่อ ไม่ค่อยอัปเดตเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยอัปเดตให้กับเอ่อเพื่อนๆเท่าไหร่เนาะเอ่อหลังจากถ้าแอดมินแบบเอ่อหายดีแล้วนะคะเราก็จะมา กลับมาทำคลิปทำอะไรทำปกตินะคะช่วงนี้แอดมินก็จะเหนื่อยๆหน่อยนะคะเอาเป็นว่าสำหรับท่านไหนนะคะที่ติดตามแอดมินนะแล้วก็อยากจะได้โปรแกรมไปคำนวณเองนะคะก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code นะคะหรือว่ากดลิงก์ ไลน์ แอดที่แอดมินปักหมุดเอาไว้ได้เลยนะคะเนาะจริงๆแล้วงวดที่แล้วเนี่ยแอดมินให้แนวทางหวยรัฐบาลไปเนาะก็เข้านะคะในส่วนของหกสองเนาะไม่แน่ใจนะคะว่าเพื่อนๆได้กันหรือเปล่า นะคะใครจับเลขเด่นนะคะก็น่าจะได้ แนวทางนะคะอ่ะโอเคนะตอนนี้นะคะเราอยู่สูตรสามร้อยเก้าสิบหกนะคะ ก็เดี๋ยวแอดมินจะเริ่มเทตั้งแต่วันที่สิบหกสิงหา นะคะใครสนใจโปรแกรมไหนนะคะแอดมินแนะนำให้คุณเนี่ยนะศึกษาข้อมูลนะคะ คลิปแต่ละคลิปนะคะเนาะว่า โปรแกรมที่คุณสนใจเนี่ยนะคุณเข้าใจลักษณะการใช้งานของมันหรือเปล่า นะคะเนาะอ่ะดูให้เข้าใจก่อนสั่งซื้อโปรแกรมนะคะโปรแกรมของแอดมินเนี่ยนะสามารถใช้ได้ทั้งบนมือถือคอมพิวเตอร์ iPad iPhone นะคะโปรแกรมของเราเนี่ยใช้ผ่านโปรแกรม Microsoft Excel นะคะแนะนำนะคะว่าให้ดูคลิปที่แอดมินนะคะสอนคุณเล่นหวยอะไรนะคะให้คุณดูคลิปนะคะเพราะส่วนใหญ่เนี่ยแอดมินชอบสอดแทรกนะคะเทคนิคนะต่างๆนะคะเอาไว้ในแต่ละคลิปเนาะอ่าคุณไม่ต้องกลัวนะคะว่าคุณดูคลิปแล้วมันจะเสียเวลานะคะไม่เสียเวลาแน่นอนนะคะคุณจะได้ประโยชน์จากมันนะอ่ะโอเค สูตรนี้เนี่ยนะคะ ก็คือจะกรอกเลขหกตัวนะคะ แล้วก็สองตัวล่างเนาะ สูตรนี้เราจะได้เลขเด่นมาทั้งหมดสองตัว ถ้าคุณเล่นเลขเด่นนะคะ คุณก็จะได้เลขเด่นตรงนี้นะคะ อยู่ในช่องสีฟ้า หากคุณเล่นเจาะนะคะ สองตัวนะคะ คุณก็จะได้เลขสองตัวทั้งหมดสองชุดตามนี้นะคะ อ่ะ โอเค นะ อ่า ศูนย์เก้าห้า นะคะ ศูนย์เก้าห้า แปดหกเจ็ด นะ เดี๋ยวแอดมินคำนวณให้ดูนะคะ คุณสามารถจดสถิตินะคะ ว่าแนวทางที่แอดมินให้เนี่ย มันเข้าหรือมันไม่เข้านะคะ อ่ะ โอเค มาดูกันนะคะ อ่า อันนี้เนาะ แอดมินนำผลนะคะ กรอกลงในช่องสีแดง คุณเห็นใช่ไหมนะคะ แอดมินคำนวณได้เลขเด่นก็คือเด่นสี่และห้านะคะ สรุปแล้ว สี่เข้าล่างนะคะ ส่วนเจาะเนี่ย โปรแกรมเจาะได้เก้าสี่กับเก้าห้านะคะ สรุปแล้วเข้าไหม เข้าเก้าสี่นะคะ เนาะ อย่างแอดมินเนี่ยแจกแนวทางให้คุณหลายสูตรนะคะ คุณสามารถนำจดนะคะ สูตรนะคะ ว่าสูตรไหนของแอดมินเนี่ยคำนวณให้เลขอะไรบ้างนะคะ สรุปไว้ใส่กระดาษแล้วคุณดูนะคะว่าสูตรนะคะ ที่แอดมินคำนวณเนี่ยเลขชุดไหนซ้ำนะคะ ให้คุณเลือกเล่นชุดนั้นนะ อ่ะ ตอนนี้เนี่ยเข้าเก้าสี่นะคะ อ่ะ ตามต่อนะคะ หนึ่งเก้าเก้า หกศูนย์หก นะคะ เก้าสี่ อ่ะ โอเค นะ เข้าสองตัวล่างอีกแล้ว อ่ะ เมื่อสักครู่แอดมินกรอกนี้ลงไปนะคะ เราได้เลขเด่นก็คืออะไร เจ็ดและแปด เจ็ดเข้าสองตัวล่างนะคะ สามเจ็ดเข้าสองตัวล่างนะคะ สรุปสองงวดนะคะ เข้าสองตัวล่างทั้งสองงวดเลย อ่ะ ตามต่อนะคะ ถ้าคุณชอบสูตรนี้นะคะ ชอบแบบเน้นๆนะคะ คุณก็สามารถซื้อสูตรนี้ได้นะคะ ถ้าคุณขี้เกียจเอาไปเทียบกับสูตรอื่นนะคะ อ่ะ หกศูนย์แปด หกหกสอง นะคะ สามเจ็ด นะ เราได้แนวทางออกมาแล้วนะคะ สมาชิกของแอดมินนะคะ ไม่ต้องสอบถามมานะ ว่าถึงสูตรไหนแล้วนะคะ ถึงสูตรตามที่คุณเห็นนะคะ แต่ว่าแอดมินยังไม่ได้อัปเดตให้คุณนะคะ ไม่ต้องทักมาถามนะ อ่ะ ถ้าคุณจะตามแนวทาง คุณก็ตามแนวทางที่แอดมินคำนวณให้ได้เลยนะคะ อ่ะ อันนี้แอดมินกรอกข้อมูลลงไปนะคะ เลขเด่นได้อะไร แปด และ เก้า เก้า เข้า สองตัวล่างนะคะ ฟันไปที่อะไร ห้าเก้า นะคะ สรุปเข้าสองตัวล่างอีกแล้วนะคะ สามงวดติดนะ อ่ะ เรามาดูงวดที่ผ่านมาน้องเข้าไหมนะคะ เจ็ดหนึ่งแปด นะคะ หกหกห้า สองตัวล่างห้าเก้านะ อ่ะงวดที่ผ่านมาได้ศูนย์ศูนย์นะคะเข้านะคะเลขเด่นคำนวณได้อะไรเก้าและศูนย์ เก้าเข้าวิ่งบนนะคะเนาะอยู่ตำแหน่งหลักร้อยศูนย์เข้าล่างนะคะแตกสองเด้งนะคะแล้วเจาะล่ะเจาะเข้าศูนย์ศูนย์ นะคะเนาะตามที่คุณเห็นเลยอ่ะโอเคแอดมินจะแจกแนวทางนะคะเดี๋ยวเอ่อแอดมินจะทยอยทำแนวทางแจกเนาะเพราะว่าหลายท่านทักมาบอกนะคะ แอดเลขอันนะคะเลขอัน <laughs> ทำคลิปช้านะคะเลขอันไปหมดเลยอ่ะงวดนี้เราได้แนวทางออกมาแล้วนะคะโปรแกรมคำนวณได้เลขเด่นนะคะก็คือ เก้าและศูนย์นะคะเด่นเก้าและศูนย์นะ เก้าศูนย์นะคะ สองตัวล่างนะคะเน้นไปที่สามเก้าและสามศูนย์เดี๋ยวเราต้องไปดูนะคะว่าสูตรอื่นเนี่ยคำนวณได้สามเก้ากับสามศูนย์หรือเปล่า นะคะเนาะถ้าคำนวณได้สามเก้ากับสามศูนย์นะคะคุณอาจจะเน้นๆสูตรนี้ไปเลยก็ได้ นะคะ อืมอันนี้ก็แนวทางสำหรับวันที่หนึ่ง เอ่อพฤศจิกายนนะคะทับหกเจ็ดนะคะอันนี้คือสูตรนะคะสามเก้าหก นะคะยัง ไม่อัปเดต นะคะ เนาะอ่ะโอเค อันนี้คือแนวทางนะคะเด่นเก้าและศูนย์ ฟันไปที่สามเก้ากับสามศูนย์นะคะอ่ะโอเคตามนี้นะคะเนาะยังไง แอดมินไปก่อนนะคะก็ยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดเป็นกำลังใจฝากกดคอมเมนต์นะคะถ้าคุณถูกหวยนะคอมเมนต์ให้กำลังใจแอดมินนิดหนึ่งนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจในการแจกแนวทางต่อไปเนาะหลายท่านถูกนะคะอย่างงวดที่แล้วแอดมินก็ให้ถูกนะคะไม่ค่อยมีใคร มาคอมเมนต์ให้กำลังใจแอดมินเลยนะคะจนไม่รู้ว่า ควรจะแจกแนวทางดีหรือเปล่านะคะอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้แอดมินไปก่อนนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ